ปลาร้าจัดได้ว่าเป็นหนึ่งในอาหารพื้นบ้านของภาคอีสาน ใช้เป็นเครื่องปรุงรสเค็มในแกงอ่อมต่างๆ หรือปรับเปลี่ยนเป็นเมนูหลากหลายจานเด็ด จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ปลาร้าได้ปรับเปลี่ยนกรรมวิธีการผลิตจากการถนอมอาหารด้วยการหมักปลาไว้ทานในครัวเรือน จนนำไปสู่อุตสาหกรรมอาหารที่ถูกสุขลักษณะปลอดภัย และได้รับการยอมรับมากขึ้น วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณอัมพาพันธ์มณีจันทร์เกษตรกรในโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ของตำบลบ้านค้ออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ได้ให้เกียรติมาถ่ายทอดสาธิตการแปรรูปปลาร้าจากปลาร้าปลานวลจันทร์มาเป็นปลาร้าทรงเครื่องพร้อมทานที่สดใหม่ปลอดภัยและน่าทานกันค่ะ เริ่มต้นกันจากการนำปลาร้าที่ผ่านการหมักด้วยเกลือ และรำข้าวหรือข้าวคั่วเป็นเวลาหนึ่งปีนำปลาร้ามาล้างด้วยน้ำสะอาดเพื่อลดความเค็มในเนื้อปลา และทำให้เนื้อปลามีความนุ่มขึ้น จากนั้นนำปลาที่ล้างแล้วมาผึ่งลมให้สะเด็ดน้ำ เวลาทอดน้ำมันจะได้ไม่กระเด็นนะคะ เตรียมเครื่องสำหรับทำน้ำราดทรงเครื่อง ซึ่งมีดังต่อไปนี้ค่ะ มะเขือเทศสีดา ผสมกับมะเขือเทศท้อ เนื่องจากมะเขือเทศท้อมีรสเปรี้ยว จึงตัดเปรี้ยวด้วยมะเขือเทศสีดานะคะ หอมแดงเจียว น้ำปลา น้ำตาลทราย ไข่ไก่ พริกแห้งทอด กระเทียมเจียว และซีอิ๊วขาวค่ะ จากนั้นนำส่วนผสมที่กล่าวมาลงผัดในน้ำมัน ยกเว้นกระเทียมเจียวกับพริกทอดที่แยกไว้โรยหน้า ผัดให้เข้ากันดี เนื้อพริกหยวกและมะเขือเทศไม่ควรเละจนเกินไปนะคะ เมื่อสุกตักพักให้เย็นในภาชนะที่เตรียมไว้ จากนั้นตั้งกระทะให้น้ำมันเดือด ชุบตัวปลาร้าด้วยไข่ไก่ที่เตรียมไว้ให้ทั่วกันก่อนนำลงทอด เคล็ดลับของการทอดปลาร้าไม่ให้ติดกระทะคือน้ำมันต้องร้อน และตัวไข่ที่เคลือบตัวปลาร้าจะเป็นตัวเคลือบไม่ให้เนื้อปลาติดกระทะ และการกลับตัวปลาเมื่อสุกครั้งเดียวไม่กลับไปมาหลายรอบ จากนั้นนำปลาร้าที่ทอดสุกเหลืองขึ้นพักบนตะแกรงเพื่อไม่ให้ตัวปลาอมน้ำมัน ตักน้ำราดทรงเครื่องในถ้วยเล็กแยกไว้ไม่ราดลงตัวปลา เพราะการแยกน้ำราดจะทำให้เก็บปลาร้าที่ทอดไว้ได้นานขึ้นหากทานไม่หมดนะคะ จากนั้นจัดเรียงในภาชนะที่เตรียมไว้ให้สวยงามค่ะคุณอัมพาพันธ์เล่าว่าปลาร้าทรงเครื่องของคุณอัมพาพันธ์จะไม่มีการทอดค้างคืนไว้ แต่ทอดปลาร้าสดใหม่ทุกครั้งที่มีลูกค้าสั่งซื้อ ปลาร้าทอดทรงเครื่องของคุณอัมพาพันธ์จึงได้รับคำชื่นชมในรสชาติและความสดใหม่ นับได้ว่าคุณอัมพาพันธ์เป็นเกษตรกรที่ต่อยอดวัตถุดิบในภาคเกษตรกรรม และเป็นการถนอมอาหารที่สร้างรายได้เสริม นอกเหนือจากงานเกษตรกรรมที่ทำอยู่สำหรับใครที่สนใจปลาร้าทรงเครื่องไว้ทานหรือสั่งซื้อเป็นของฝากติดต่อได้ที่คุณอาภาพันธ์มณีจันทร์เกษตรกรตำบลบ้านค้ออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะคะ นับได้ว่าเป็นเกษตรกรอีกท่านหนึ่งที่มีแนวคิดนำการขายออนไลน์มาใช้เป็นการตลาดนำการผลิต ถือเป็นเกษตรกรยุคใหม่ที่นำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในอาชีพเกษตรกรรม ให้สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายขึ้น ดูจากกรรมวิธีการทำและการต่อยอดจากปลาร้าแล้ว เกษตรกรท่านใดมีแหล่งน้ำเพียงพอ สนใจจะเลี้ยงปลาเป็นอาชีพเสริมหรือเพื่อแปรรูปเพิ่มรายได้ การเลี้ยงปลาก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ เพื่อเป็นการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ ลดรายจ่าย อีกทั้งเป็นเสบียงหลักของครัวเรือนอีกด้วยนะคะ